แปดหมื่น แปดหมื่น สวัสดีครับพี่
รบกวนหน่อยครับนี่เมื่อเช้านี้ผมพอดีได้ ได้เหรียญนี้มาผมไปเหมาพร้อมกับพระ
ได้ครับเดี๋ยวเช็คให้ครับเฮีย
ว่าเป็นอะไรแต่น่าจะพอมีราคาอยู่
โอ้ นี่เนื้อทองคำ
ผมไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่ได้เช็ค ที่นี่เช็คได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
เช็คได้ครับอันนี้สามรอบทองคำ ครับโหเหรียญยังสวยนะครับเฮีย เฮ้ยเฮียได้มาแพงไหมครับ
เหมามาครับมาหลายอย่าง
เหมา ครับ ก็เฮียอยากได้ประมาณ
วันนี้ผมไม่รู้เลยจะได้เท่าไหร่ดีกว่าประเมินประเมินคร่าวๆ
ครับสัก แปดหมื่น
แปดหมื่น ได้ได้ใช่ไหมแปดหมื่นได้ถ้าได้
แปดหมื่นได้ครับ
ได้ก็เอาผมไม่เรื่องมาก
โอเคเฮียมีกำไรนะ
เอาตามมันมันมีอยู่แล้ว
อ่าโอเค
เอาเอาที่เอาที่สบายใจ
ครับ ขอบคุณมากครับเฮีย
เนื้อทองใช่ไหมครับ
ใช่ครับทองคำ
ทองแท้แต่ผมผมไม่ได้เช็คกับผมก็เลยไม่รู้
อ๋อครับทองคำครับจับดูก็รู้ครับหน่วงเมื่อก่อนเล่นกันแสนกว่าเดี๋ยวนี้ราคาลงมาหน่อยครับแปดหมื่นครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอเคได้เฮียเป็นเงินสดนะครับ
ครับ โอนก็ได้ครับ
โอนนะเฮีย โอเคครับเฮียเรียบร้อยนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากโรงเรียนเดี๋ยว
โอเคได้ครับเฮียมีอะไรมาเช็คได้
เดี๋ยวได้มาจะเอามาให้อีกเฉพาะเหรียญอย่างเดียวเหลืออะไรมากครับที่รับ
ครับ โอเค ทั้งเหรียญพระทองคำอะไรได้หมดครับของเก่าๆพระด้วยครับ
พระด้วยเหรียญพวกเหรียญกระสาบเหรียญทอง
ใช่ เหรียญทองเหรียญเงินรับหมดครับนาฬิกาสร้อย
เงิน แล้วเป็นเหรียญ เหรียญกระสาบธรรมดารับไหมที่ไม่เป็นเหรียญเงินเหรียญทอง
รับ รับครับเหรียญเงินเอเหรียญอัปปาก้าเนนิเกิลอะไรพวกนี้รับหมดครับแบงก์ก็รับครับ
รับทุกประเภท อ๋อได้ครับได้เพราะบางทีไม่รู้จะไปปล่อยที่ไหน
อ๋อครับหมายเช็คได้มาประเมินราคาได้ครับ
โอ้ดี เอ่อประเมินแล้วไม่ขายก็ได้ใช่ไหม
ได้ครับประเมินแล้วไม่ขายได้ครับ
เดี๋ยวบางคนหวง
ครับอ่าครับเช็คราคาได้อย่างน้อยจะได้รู้ราคาครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ